เฮ้ยย้ายไงอ่ะ
กูก็ได้ มึงเห็นที่มันจะเป็นรูปอะไรเอ
โอเคโจเซฟย้ายมาย้ายมาย้ายมาโจเซฟย้ายมา
เออมันจะมีแบบตัวบนๆอยู่อะ
โอเคเริ่มเกมได้
ไม่แล้วมึงจะกดกับกูทำไมมึงกดไปอีกที่อื่นสิ เดี๋ยวรอบักเจนก่อน
เชี่ยมึงไม่ไอ้นี่ก่อนเหรอวะ แบบว่า แบบ 3v3 อะไรเงี้ย ปะทะ bot standard ปะทะ bot อะไรเงี้ย
บอกว่ามันจะลุมเรา
เฮ้ยย้ายไงอ่ะ
กูเหงากูเหงาอย่าสนใจกู
เพลงโคตรดังเฮ้ยมึงใช้พลังแห่ง elite เหรอไอ้สัสกูไม่มี
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมึงเอา US มาสู้กับกูนะไอสัตว์โกงว่ะนะกูไอ้เหี้ยพวกกูยิ่งกองทัพคนจนอยู่ไอสัตว์
อ่ะโอเค อ่ะให
ไอ้ตารูปบวกนี่คืออะไรวะ
้กูเล่น ให้กูเล่นประเทศอะไรให้กูเล่นประเทศอะไรอ่ะ
เยอรมันเหรอ
แล้วแต่มึงแต่ไม่ใช่อเมริกาไอสัตว์ไอ้นี่ไอ้เปอร์เซ็นต์นี่คืออะไรวะ
อ๋อกูลืมไปว่า skin กูมันเป็น skin mod เนี่ยว่ะลืม
อ๋อแล้วกูก็ต้องโหลดกับมึงเนี่ยนะ
เอ้าแล้วกูโหลดด้วย
แล้วแต่
What
เน็ตบุกเจดเร็วชิบหาย กูย้ายไปย้ายมาดีกว่าสัตว์นี่
เออ โอ้ย กูตาลาย
โอเค
ไอ้เหี้ย RNG แล้วมาเจ็ดอยู่คนเดียวทีที่กูหาเลยนะ
ย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ให้หมดแล้วก็เริ่มเกมไม่ต้องกดบอทโอเคพร้อมไหมหนึ่งสองสาม
ชี้ เฮ้ยเดี๋ยว
<laughs>
มันจะแดกกูหรอกไอ้เหี้ยยังไม่ได้กดเลย
ทำให้ไอ้พวก elite มันรู้ ว่าพลังของประชาชนมันเป็นยังไง
โอเค Annihilation Annihilation
ไอสัตว์
ถังได้ตอนที่พวกมึงสร้างรถถังก็ได้เรียบร้อยแล้วอะ
ดูดิพวกเราแพ้ต่อย offer แล้วดูเห็นไหมเนี่ยเฮ้ย skin ใส่แล้วส่งพลัง
เฮ้ยมันเป็น skin หิมะมันจะพาไปกับหิมะไอสัตว์แล้วเราจะมองไม่เห็น
โอเคเข้ามาแล้ว frame rate ขึ้นค่อย ประทับใจ
ตัวที่กูเล่นนี่จะเป็นเยอรมันกางเขนดำเยอรมันกางเขนดำข้อเสียหลักๆเลยคือมันไม่สามารถสร้างตัว boost ทรัพยากรได้เหมือนชาติอื่น
เอา
อ๋อใช่แล้วสายที่กูเล่นสาย Fallschirmjäger นะ
อืม
โอเค
โอเคโอเค
ไอสัตว์ ไปไปนี่ถอยเลย
เฮ้ยบวกแล้วเหรอ กูกำลังยึดฐานอยู่เลยเนี่ยเจีย
เอาทรัพยากรไปคนละครึ่งนะตัวนี้
โอเคเลย เฮ้ย แบ่งทรัพยากรกันด้วย
พวกมึงเขาเรียกว่า gentleman's rule
มาแล้ว น่าจะ ประมาณนี้ไหม พอยังวะเจเซฟ อ่าฮะ
ใครยึดฐานกูเฮ้ย ใครยึดฐานกูเฮ้ย
ใครวะ ไม่รู้กูยึดอีกฝั่งนึงอยู่
บอกโจเซฟ
ไอ้เหี้ย
เอ้า
ไอ้เหี้ย
อย่าเนี่ยไอสัตว์กูบอกแล้วถ้าเกิดพวกมึงยังไม่มีรถถังมึงบุกเข้ามายึดฐานกูมึงก็ตายอ่ะ
เฮียมันยิงไม่เข้าเลยเหรอวะน่ะ ไอสัตว์มันขี้โกงจังไหมอะโธ่
ไอ้สัตว์เลย
เอ้ ย นะกูว่า
บอกว่าเล่นตัวขี้โกงไอ้สัตว์
โอ้โหเหี้ยพวกมึงบุกมาฐานกูตั้งแต่แรกไอสัตว์ไม่ต้องพูด
บอกว่าเล่นตัวขี้โกงไอ้เหี้ย
ถามข้อหนึ่ง
อืม
คิดแผนกันนานไหม
ฮะ
ไอ้สัตว์
แขนอะไรไอ้เหี้ยบังเอิญ
ไม่ไอ้เหี้ย
บังเอิญ
บังเอิญ
กูเห็นโจเซฟบุกกูเลยไปช่วยเสริมไม่ใช่เนี่ยกูเสียกำลังพลเลยเนี่ยแม่ง
กูก็เตือนแล้ว
งั้นไม่พอ อุยโย
นะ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  แม่งยึดฐานกระสุนกูอีกไอ้เหี้ย
<laughs>
เจ็ดเจ็ดเอาคนออกจากบ้านกัน
นี่ฮะ ออกไงอ่ะอ้าวชิบหายตาย ไม่ต้องไปที
เหี้ย engineer กูตายหมดเลยไอ้สัตว์
ทำไมทางตรงมึงมีบังเกอร์ทางกูไม่มีวะเนี่ย
ใช้ Pioneer สร้างเพื่อนมันจะอยู่ในหัวข้อที่มันเป็นรูปโลก
อ๋อสร้างได้
แล้วของมึงดีด้วยนะ
Combat Ability
อ๋อแล้ว Pioneer มึงสามารถวางกับระเบิดได้ด้วยนะเพื่อน
อีกทีมหนึ่งกับระเบิดเหรอ
กูก็เพิ่งรู้เนี่ยแหละ
อะไรวะอะไรวะ
เนี่ยมันส่งเครื่องบินมาไอ้สัตว์ มันส่งเครื่องบินมาเมื่อกี้
ไอสัตว์คือมีสอดแนม
เห็นกูหมดแล้วไอ้สัตว์
เอ้ยมึงอย่าลืมเชื่อมจุดด้วยนะเพื่อน
อืม
อ่า
เชื่อมจุดไงวะ
แล้วมึงลองดู map ดีๆเพราะบางทีจุดมันไม่ต่อกัน
อ๋อ แล้วก็ตรงนี้อ๋อ เอาต้องไปเลยตรงนั้นมั้งไอ้เหี้ยโอ้โห
วิธีการจัดการ mortar ง่ายๆโจเซฟมึงแค่เอา mortar วิ่งเข้าไปใกล้ๆ
เออ
เอ้ยไม่มึงแค่เอาคนวิ่งเข้าไปใกล้ mortar เอานี่มาของบักเจดด้วย
เฮ้ยไม่ค่อยมีเงินเลยว่ะจนจัด ชอบไปเกิดข้างนอกเว้ยมันต้องเซตไอ้ที่นี่ใหม่เฮ้ย แล้วเมื่อไหร่กูจะได้รถถังวะเนี่ย
มึงอย่าลืมอัพ phase นะถ้าเกิดมึงเล่น Wehrmacht อะเจ็ด
เออ ไม่มีเงินอัพป่ะดิสัตว์คอมเลื่อนนะแต่ control ช้าใช่ไหม
อืมไม่เถียง
คำพี่อะบอย เฮ้ยพวกมึงอย่าเล่นเงียบกันดิวะใจคอไม่ดี
เฮ้ยใจคอไม่ดีอะไร
ไอ้สัตว์
เดี๋ยวกูวิ่งเข้าใกล้มึงได้นะได้สัตว์ทหารมึง
เฮ้ย
fuck up แน่กินดาวหนักเกินถอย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 
เพ่นกันป่าราบเพ่นกันป่าราบ
ไป
กูเจ๊มึงเอา engineer คนเดียวมาช่วยมึงทำอะไรเนี่ย มึงเอามันกลับไป
กูมีอยู่แค่นั้นแหละ อยู่ไหนวะอยู่ไหนละอยู่ไหนละ
มึงเอา engineer คนหนึ่งมา
สัตว์ smoker อ่ะ smoke เหรอมึง smoke เหรอ ไถ
เอามันเอาเจ็ดเอามันเอามัน
เออ
ลุมมันลุม ไอ้ ว่าคนจะเล่นกูไอ้สัส
โว้โหเร็วจัง
เฮ้ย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 
เจ็ดเจ็ด
ฮะ
เจ็ด
ฮะ
บังเกอร์มึงไม่ติดไอ้นั่นนะ
อะไรวะ
บังเกอร์มึงไม่ได้ติดปืนกลไว้นะเจ็ด
เอ้า
เออมึงไม่ได้อัปเกรดให้มันติดปืนกลไว้อะ
โน ไอ้เหี้ย ต้องอัปเกรดด้วย
อ่าใช่กูต้องขอบคุณมึงอย่างหนึ่งไว้เจ
อ่ะ
ไพโอเนียมันจะมีความสามารถพิเศษคือสามารถเก็บน้ำมันจากซาก รถถังได้
สัตว์เอ้ย เออ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วโจเซฟมาแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
กูเริ่มปิด เฮ้ยเดี๋ยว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 มันพังได้ไงวะ เทียบกับระเบิดได้ อ๋อชตุก
ถอยไม่ทันแล้ว
อ๋อที่แท้มึงเรียกชตุกแม่ไม่น่าบอกเลยว่ามึงวางกับระเบิดได้
เอ้ยต้องมันซูซีหน่อยเดี๋ยววะ
ไอ้เหี้ย
เป็นไรโจเซฟ
ไอ้เหี้ย
What?
อ้าว
เป็นไรโจเซฟ เป็นไรโจเซฟ
ตายไอ้สัตว์กูตาย
โอ้โหไอสัตว์ส่งเครื่องบินว่อน
ไอ้เหี้ยมาแล้วมาแล้วไอ้สัตว์พลล่มพลล่ม
สัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยแบบ มีแต่พวกนักบินไอ้สัตว์เอ้ยเครื่องบินเต็มเลยเพื่อนบุคคลมีเครื่องบินมันโกงไอ้สัตว์
ไม่มีใครให้
เจียดบุคคลมันโกงบุคคลมันโกง
กูเลยบอกไปว่ากูจะไม่ใช้รถถังด่านนี้ไอ้สัส
ไอ้เหี้ยเครื่องบินเต็มเลย
เออ ยิงมัน
วันเอาวัน
ยิงมัน
สู้ๆเพื่อน
เออ ถอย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  ติดที่อะไรวะเนี่ยรถถังกูเอาชิบหายแล้ว
เหี้ยบุคคลแม่งวนเป็นในนั่นเลยไอ้สัตว์
แต่เด้อติดซาก ติดซาก
What What ใครไม่รู้ยิงปืนใหญ่ใส่ฐานกูแล้วพูม่าแม่งตาย
บักเจียดเนาะน่าจะบักเจียด เจียดมาเล่นคนเดียวเลยฝั่งนู้นไอ้เหี้ย
อะ
อย่าเคแบบ
ยิงอะไรวะกูไม่เห็นยิงได้เลย ไม่บอกว่ายิงไม่ได้
ใช่ใช่บักเจียดเล่นคนเดียว
โอ้โห
เอออ้นกูถามอะไรหนึ่งแหละคือถ้าทหารราบเจอรถถังมัน auto โจมตีรถถังให้เราไหมแบบใช้อาวุธหรือว่าเราต้องคลิกเอง
เราต้องคิดเองเราต้องคิดเอง
อ๋อโอเคโอเค
เดินไปไหนของมึงเนี่ยโอ้โหไอ้เหี้ยดูมันเดิน เอ้ยทีกูให้เดินอ้อมเดินตรงทีให้เดินตรงแม่งเดินอ้อม
อย่าลืมว่ามึงไม่ได้เป็นคนบังคับมันแต่ว่า มึงเป็นคนสั่งมันให้มันบังคับ
เออ
<laughs> มันก็เลยไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่
ติดที่อะไรเนี่ย เยี่ยมเยี่ยม
เอ้ย ไอสัตว์2ดาว smoke motherfucker nope
โอ้
nope
โห my god
nope
เคไปหมดเลยทหารกูโอ้โห มุดซ้อมลูกเดียวไปหมดเลยทหาร
Conscript reporting Conscript reporting Conscript reporting
<laughs>
ไอ้สัตว์
เชี่ยอะไรวะเนี่ย ไอสัตว์หัวรถจากบังเกอร์ Let's go boy
เชี่ยขนาดนี้กูว่ากูต้องเล่นรถถังอะไร
ไอ้เย้ยบอกว่ามันเอาแล้วเพื่อน
อ่ะรถถังเหรอมาดิ
โอ้โห จีไอ้เหี้ย
ไอ้เย้ยเกตมึงอย่าไปท้ามันไอ้สัตว์
มาโจเซฟถึงเวลาแสดงอำนาจแล้ว
มึงดูสภาพกองทัพกูมึงดูสภาพกองทัพกูหน่อยไอ้สัตว์
มันถึงเวลาแสดงแสงยานุภาพแล้ว
เย้ย
โอ้เกือบแล้วกู
โจเซฟไม่มาวะโถ่เอ้ย
มันตายหมดแล้วทหารกูทหารเกณฑ์กูโดนในนั่นเลยมองเทงหมดเลยเมื่อกี้
เดี๋ยว
เย้ยพังง่ายอย่างวะไอ้สัตว์
<laughs>
โอ้ ไอ้เหี้ยกากชิบหายเลยไอ้เหี้ยมันโหดเกินอ่ะไอ้สัส
เอ้ยโอ้โหเอาระเบิด
ถัง รถถังกูกากชิบหายเลยไอ้เหี้ย
ทำไมเงินกูไม่เคยพอเลยวะเนี่ย เดินไถให้หมดต้นไม้เอาไถบ้าน
ไอ้เหี้ยแคมป์ฐานแคมป์ฐานดิไอ้เหี้ยโคตรเกลียดเลยสัส
กูรอไปเนี่ยเอารอเฉย โน่ทหารเพียงหนึ่งเดียวของกูอย่ายิง อย่ายิงอย่ายิงเขา
เฮ้ยอย่า
ลุก
ยิงวิศวกรอย่ายิงวิศวกร
ห้ามยิงวิศวกร
ไปไป
บุคลากรมีคุณภาพ
วิศวกรอานอนคอมแบทไอ้สัส กดสุทธิสัญญาไอ้เหี้ย
โอ้
ที่สัญญาเหี้ยเลย โอ้ เยี่ยมอย่าด
อืม อืม ไอ้สัตว์ไปไหน นี่แหละ
Holy shit พวกมึงเล่นกูเจ็บจริงไอ้สัส น่ากลัวยิ่งไป ไอ้เชี่ยบักเจนเล่นแต่สตุป
รู้จักอยู่ไม่กี่อย่างแล้วกูอะ
ตัดแนว เกลียดการตัดแนวยิ่งไปใช่อารมณ์กูตอนนี้เหมือน เทียทหารเยอรมันช่วงโลกที่
ไอ้สัส โซเวียตคนเยอะกว่าไปเพื่อน
เจอแล้วกูเจอแล้วอยู่นี่อยู่นี่ ยัด
เช็ดเคไอ้สัตว์ ได้ที่สุดไอ้สัตว์กูเรียกได้กูเรียกรถถังมาคันหนึ่งแล้วพวกมึงต้องหนาวไอ้เหี้ย
ไป
โอ้โห เชื่อมันขับเครื่องบินไหม
ไอสัตว์กวาดล้าง เฮ้ยเชี่ยไม่โดน
แต่ถ้าเกิดคันนี้กูพังนี่กูก็จะกดยอมแพ้ทันที
<laughs>
เพราะกูไม่เหลือคุยอะไรแล้ว แล้วเซฟมึงคือเงียบใช่เพื่อน
กูไม่รู้กูเบลอมากเลยกูตีตรงนี้ไม่ได้แล้วกูจริงจังมากเลยเนี่ยไอ้สัสตายห่าไอ้เหี้ย กูตีเข้าทางนี้ไม่ได้สักทีไอ้สัสบักเจดว่ากูว่าแม่งใส่กันนัวกูใส่กับบอทที่แม่งแบบที่มึงปล่อยไว้อะแล้วกูก็ไม่ชนะไอ้
ไงกูมาช่วยแล้ว มึงอยู่ไหนนี่ มึงปั๊มเรือดำน้ำเล่นเหรอ
อะไรคือเรือดำน้ำวะมีเรือดำน้ำด้วยเหรอ
ไม่ คือรถถัง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
อุ้ย
เออ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ถล่มมัน
อ่าชิด
โอ้ engineer เจดโอ
ยิง
engineer ไปต่อยมันเจด
เอจีดึงมาแล้ว
โอ engineer ไปต่อยมัน
อุ้ย
เอามัน เอามัน
สเป
ไอ้สัส ไอ้เหี้ย
พอผมลาออก ผมลาออก
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยกำลังพลกูกำลังเคลื่อนพลไปฐานมึงพอดีเลยเนี่ย โถ่เอ้ย
ที34ไอ้สัสแม่งรถถังไวไป
เหนื่อย
ไอ้เหี้ยคนมึงรู้ไหมตอนที่มึงตีกับแบบเจดอยู่อะไอ้สัตว์กูตีกับไอ้พวกบอทที่มึงวางไว้แล้วกูก็ไม่ชนะไอ้เหี้ย
ได้ไงวะ
เออ ไอ้เหี้ย
โอ้อ๋อสกินล่อตีตอนนั้นตั้งนานไอ้สัตว์
เจดแบกกูทั้งเกมเลย
ตรงปั๊มน้ำมันมึงอะ
แบกกูทั้งเกมแล้ว
<laughs>
กูสู้ขนาดกูสู้กับบอทที่ไม่ได้ควบคุมกูยังสู้ไม่ได้
ตอนเริ่มเกมให้มึงนึกสภาพตอนเริ่มเกมกูเป็นอะไรบัฟด็อกโก้ มาดีเฮียกูไม่กลัวมึงหรอกไอสัตว์เลยวันนี้นะเออ พอกู พอท้ายเกมเท่านั้นแหละไอสัตว์
กลายเป็นชี
ไอ้เหี้ย
ลงเลยไอ้เหี้ยตอนนั้นกูยิงปืนใหญ่ไอ้สัตว์แล้วกูยิงผิดกูไปยิงโดนน้ำแข็งไอ้เหี้ยกูเจียดเลยข้ามไอ้นั่นไปไม่ได้
ตอนขึ้นทางแม่น้ำนี่คือแบบกูโยกรถถังไปทางนึงแล้วก็โยกหน่วยสไนไปทางนึงเลย
กู เอ อยังไม่ได้เล่น sniper เลยมันดียังไงวะยิงนัดเดียวตายหนึ่งคนเหรอ
ยิงนัดเดียวตายและอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดมึงเซตให้มันโฮไฟใช่ไหมมึงสามารถให้
อ๋อ มันจะ